สวัสดีค่ะ อาจารย์ Kingfah เองนะคะ จากช่อง Kingfah สองสี่หกห้า Channel ใน YouTube นะคะ อย่าลืมกด subscribe ได้ใน YouTube กดติดตามได้ใน TikTok นะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมาเป็นคลิป random นะคะ หรือเรียกว่าใครก็ตามแต่ที่เปิดมาดูคลิปนี้นะคะ ก็จะได้รับพรหรือสิ่งดีๆจากไพ่พระพิฆเนศหรือพรจากพระพิฆเนศนั่นเองนะคะ ขอให้ดูเป็นแนวทางอย่างมีสตินะเป็นงมงายนะคะ สุดท้ายก็อยู่ที่การกระทำของตัวเรานะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับในช่วงระยะเวลานี้อาจารย์มองว่าไปไหนมาไหนนะคะ คุณก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง ใครที่หมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆ อาจารย์เชื่อหนึ่งอย่างนะคะว่าความดีนะคะจะปกป้องรักษาคุ้มครองคุณนะคะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยทำอะไรก็ได้รับความราบรื่น เป็นที่นิยมชมชอบแล้วก็รวมถึงทำอะไรก็มักที่จะมีคนปกป้องนะคะอ่าหรือบางทีบางครั้งอาจจะเป็นคำว่าเทวดาประจำตัวของเรา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยที่จะดลจิตดลใจให้คนอื่นมาช่วยเหลือเรา ยามที่เราทุกข์ร้อนนะคะ ถัดไปอาจารย์ก็มองว่าคุณจะมีความสุขมากๆนะคะ ในสิ่งที่คุณทำมากขึ้น หรือว่าหาแนวทางชีวิตได้ดีมากยิ่งขึ้น บางท่านอาจจะเจอลู่ทางในการทำเงิน บางท่านอาจจะเจอความสุขที่คุณแสวงหามานาน หรือเจอคนดีๆ เจอคู่ดีๆ บางท่านอาจจะมีการแต่งงานมั่นหมายนะคะ บางท่านอาจจะเจอเนื้อคู่หรือคนที่เรียกว่าศีลเสมอกับคุณ แต่คนที่มันไม่ดีหรือคนที่มันไม่ใช่จะทำให้เราคิดได้หรือว่าเขาคนนั้นนะคะ หรือสิ่งที่มันไม่ดีจะออกไปจากชีวิตของเรานั่นเองนะคะ ก็จะเป็นคำว่าพลิกฟื้นจากร้ายกลับกลายเป็นดีได้ด้วยนะคะ ถัดไปจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สำหรับตัวคุณ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็อย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่าเปลี่ยนจากร้ายกลับกลายเป็นดีนะคะ อะไรที่มันดีอยู่แล้วก็อาจจะดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ฉะนั้นขอให้คุณอดทนพยายาม ขยันหมั่นเพียรในด้านต่างๆ ต่อไปอย่าละทิ้งความพยายาม อาจารย์เชื่อเสมอนะคะว่าความพยายามครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งอาจจะทำสำเร็จก็ได้อย่าเพิ่งละทิ้งในครั้งที่หนึ่งร้อยนะคะ เป็นคติประจำใจของอาจารย์เลย ฉะนั้นก็ขอให้คุณสู้ๆอาจารย์เป็นกำลังใจให้มากๆนะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยอาจจะแปลได้เหมือนกันว่ามีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งตำแหน่งสูงขึ้นได้รับโบนัสนะคะ หรือได้ค่าคอมมิชชั่นต่างๆนะคะ บางท่านอาจจะแปลว่าอย่างที่บอกนะคะ ยิ่งสูงอาจจะยิ่งหนาวได้นะคะ อาจจะมีคนที่คอยแบบอิจฉาริษยาเราแต่ไม่ต้องไปกลัวถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ ก็อาจจะแปลได้เหมือนกันว่าได้ดีจนคนอิจฉานั่นเองนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าใครที่หมั่นขยันหมั่นเพียรในการทำหากินมากๆ ตั้งใจในการทำเงินมากๆ อาจารย์มองว่าคุณจะได้ของขวัญล้ำค่าของมีค่า หรือบางท่านอาจจะได้รับผลประโยชน์สูงสุด ได้เงินก้อนโตมาจากความสามารถย้ำนะคะ ว่าจากความสามารถนะคะ แล้วก็มีสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะบางท่านอาจจะได้ของแบบของขวัญที่แบบรู้สึกว่าดีอกดีใจ เป็นของที่เราอาจจะไม่ได้คาดคิดก็ได้ ไม่ได้คาดฝันก็ได้ แต่อีกมุมนึงก็อาจจะแปลได้เหมือนกันว่าบางท่านอาจจะแปลว่ามีการออกรถนะคะ หรือว่าปล่อยเช่าที่ดินได้ต่างๆอ่ะปล่อยเช่าอาจจะเป็นเหมือนแบบคอนโดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าอาจจะได้รับที่ดินมรดกตกทอดต่างๆ ก็เป็นได้ ฉะนั้นขอให้จงมีสติในทุกๆด้านนะคะ ขอให้คุณมีความสุขมากๆค่ะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ